แนวทางการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ทำไมต้องประกันคุณภาพ ในเมื่อโรงเรียนจัดการเรียนการสอนเต็มที่อยู่แล้ว ระบบการประกันคุณภาพการศึกษา เป็นนกลไกที่มีเป้าหมาย เพื่อทำให้สถานศึกษามีความเข้มแข็ง และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อสังคม ผู้เรียนที่มีคุณภาพ มีคุณลักษณะพึงประสงค์ เกิดจากการจัดการศึกษาที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมโดยรวม เพื่อยืนยันว่าโรงเรียนมีประสิทธิภาพ หลักการดำเนินงานการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ให้เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการศึกษาปกติของสถานศึกษา มีกระบวนการสำคัญ 1. หลักการมีส่วนร่วม แบบร่วมแรงร่วมใจในการปรับปรุงคุณภาพการศึกษาของทุกคนในสถานศึกษา 2. หลักการร่วมรับผิดชอบในผลการจัดการศึกษาอย่างตรวจสอบได้ คือมีร่องรอยสารสนเทศสำหรับอธิบายคุณภาพต่อสาธารณชนที่สามารถตรวจสอบได้ 3. หลักการประกันคุณภาพเป็นหน้าที่ของทุกคนในสถานศึกษาที่ต้องรับผิดชอบ และร่วมลงมือดำเนินการทุกขั้นตอน ปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศใช้กฎกระทรวง การประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2561 นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และแนวดำเนินการในประเด็น ให้สอดคล้องครอบคลุมกับภาระหน้าที่ตามปกติของสถานศึกษา เน้นให้มีกระบวนการความยืดหยุ่น สอดคล้องกับบริบทเฉพาะของสถานศึกษา ปรับเปลี่ยนแนวคิดการประเมินที่สะท้อนคุณภาพสถานศึกษาได้ตรงตามความเป็นจริง เน้นความสำคัญของการประเมินภายใน โดยการประเมินภายนอกเป็นการตรวจสอบและยืนยันผลการประเมินภายใน พัฒนาผู้ประเมินคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ผู้ประเมินมีมาตรฐาน มีความน่าเชื่อถือ และส่งผลต่อการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับดร.วิษณุทรัพย์สมบัตินะคะ ผู้อำนวยการสำนักทดสอบทางการศึกษาค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ซึ่งลำดับแรกเลยนะคะ เราอยากจะให้ท่านพูดถึงจุดเปลี่ยนของการประกันคุณภาพการศึกษา ภายใต้ประกาศกฎกระทรวง การประกันคุณภาพการศึกษา พ.ศ. 2561 ค่ะ ว่าคืออะไรคะท่าน
จุดเปลี่ยนสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษาก็จะมีจุดเริ่มต้นมาจาก2ประการ ประการที่ 1 ก็คือนโยบายปฏิรูประบบประเมินและประกันคุณภาพการศึกษาที่กระทรวงประกาศเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ ค่ะ
2559 หลังจากนั้นก็จะมีประกาศของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในเรื่องของประกาศกฎกระทรวง
ค่ะ
การประกันคุณภาพการศึกษาพ.ศ.
2561 ดังนั้นจากนโยบายปฏิรูปและกฎกระทรวงนะครับก็จะทำให้มีการเปลี่ยนในการประกันคุณภาพภายในอยู่4ด้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้านที่ 1 คือมาตรฐานคุณภาพนะครับปกติในการทำประกันคุณภาพต้องมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ซึ่งตรงนี้ก็คือมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ดังนั้นการทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาก็ต้องเทียบเคียงมาจากของกระทรวง
ค่ะ
จุดเปลี่ยนครั้งนี้กระทรวงเลยประกาศมาตรฐานเป็นลักษณะขององค์รวมจำนวน 3 มาตรฐานนะครับลดจำนวนของตัวชี้วัดลงนะครับปกติจำนวนชี้วัดเนี่ยในการประกันคุณภาพการศึกษาจะมีเป็น100ตัว
ค่ะ อืม
ดังนั้นพอเป้าหมายของการเปลี่ยนครั้งนี้เป็นมาตรฐาน 3 มาตรฐาน ตัวชี้วัดก็จะเป็นลักษณะของไกด์ไลน์หรือแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาลดจำนวนตัวชี้วัดที่เป็นภาระของโรงเรียน
ค่ะ
ประเด็นที่ 2 ของจุดเปลี่ยนก็คือระบบของการประเมินคุณภาพการศึกษา การเปลี่ยนครั้งนี้ก็คือจุดมุ่งหมายเพื่อลดภาระในเชิงของเอกสารในการประเมินนะครับ
ค่ะ
ให้การประเมินเป็นไปตามการประเมินแนวใหม่ก็คือการประเมินที่เน้นเชิงประจักษ์กับโรงเรียน
อืมค่ะ
การติดตามการลงไปประเมินใช้กระบวนการของการ expert ในการตัดสินคุณภาพก็คือผู้เชี่ยวชาญในการตัดสินคุณภาพของสถานศึกษา
ค่ะ
นะครับใช้ลักษณะของผู้ประเมินที่เป็นลักษณะลงไปตรวจสอบคุณภาพที่เป็นลักษณะของกัลยาณมิตรกับโรงเรียนนะครับอันนี้คือจุดเปลี่ยนอันที่
อืม
2 จุดเปลี่ยนอันที่ 3 ก็คือบทบาทของคนที่จะเข้าไปทำประกันคุณภาพก็จะมีด้วยกัน3ส่วน
ค่ะ
ส่วนที่ 1 คือสถานศึกษา
ค่ะ
การเปลี่ยนประกันรอบนี้กลายเป็นโรงเรียนเป็นหน่วยประกันตัวเองที่ต้องวางระบบของการประกันคุณภาพการศึกษาตามกฎกระทรวง
ค่ะ
นะครับจุดเปลี่ยนในเชิงของบทบาทอันที่ 2 คือต้นสังกัดก็คือสปท.หรือเขตพื้นที่การศึกษาจะต้องเข้าไปนิเทศติดตามช่วยเหลือไม่ใช่เข้าไปประเมินคุณภาพโรงเรียนก็จะลดภาระของการประเมินให้กับโรงเรียนบทบาทที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนคือบทบาทของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาก็คือสมศ.
ค่ะ อืม
ปกติสมศ.จะเข้าไปประเมินโรงเรียนดังนั้นการเข้าไปประเมินในรอบนี้ถือเป็นเข้าไปยกระดับคุณภาพเข้าไปตรวจสอบคุณภาพในสิ่งที่โรงเรียนทำก็คือเข้าไปเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประเมินในเชิงของกัลยาณมิตรนะครับ
อืมค่ะ
จุดเปลี่ยนอันที่4นะครับ การเปลี่ยนก็คือผู้ประเมินในการเข้าไปประเมินคุณภาพ
อืม ค่ะ
ดังนั้นประกันภายในผู้ประเมินคือโรงเรียนประเมินตนเองดังนั้นการประเมินตนเองของสถานศึกษาก็ต้องรู้เข้าใจในกระบวนการประเมิน
อืม อืม
แนวประเมินแนวใหม่ขณะที่สมศ.เข้าไปประเมินโรงเรียนมาตรฐานของสมศ.เองก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในโรงเรียน
ค่ะ อืม
ดังนั้นองค์ประกอบของผู้ประเมินก็ต้องใช้ผู้ประเมินที่มีความรู้หรือประสบการณ์ภูมิหลังกับโรงเรียนนั้นเข้าใจบริบทโรงเรียนเข้าใจสภาพของโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญองค์ประกอบของผู้ประเมินเนี่ยถ้าสมมุติเข้าไปในประเมินในโรงเรียนประถม
ค่ะ
ผู้ประเมินก็ต้องมีภูมิหลังในโรงเรียนประถมหรือเข้าไปในโรงเรียนมัธยม
อืม
ภูมิหลังของผู้ประเมินก็ต้องเข้าใจบริบทข
ของโรงเรียน
องโรงเรียนมัธยมอันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญในสี่ด้านของการประกันแนวใหม่ครับ
ค่ะ กลไกการขับเคลื่อนหลักอะค่ะของการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะคืออะไรบ้างคือสิ่งไหนและก็ใครอะค่ะมีเป็นผู้เกี่ยวข้องบ้างเนี่ยค่ะ
ครับ หลักของการประกันเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านจะทราบดีว่าการมีส่วนร่วมเป็นสิ่งสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา
ค่ะ
ดังนั้นถ้าผมมองในลักษณะของกลไกของการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยจะมีอยู่3หน่วย
สามหน่วยงาน
อันที่1 คือสถานศึกษาเองจะเป็นกลไกหลักเพราะการประกันอยู่ที่โรงเรียน
ค่ะ
ดังนั้นบุคลากรในโรงเรียนโดยเฉพาะผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องบริหารจัดการคุณภาพมีการควบคุมคุณภาพในโรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานของโรงเรียน
อือฮึ
ปลายปีหรือสิ้นปีต้องประเมินตัวเองเพื่อทราบว่าสิ่งที่โรงเรียนกำหนดมาตรฐานบรรลุหรือไม่บรรลุแสดงว่าผู้บริหารต้องบริหารจัดการคุณภาพตั้งแต่ควบคุมคุณภาพตรวจสอบคุณภาพและประเมินคุณภาพ
อืม ค่ะ
ในโรงเรียนอีก บุคคลหนึ่งที่สำคัญผมมองคือครูผู้สอนบทบาทสำคัญที่จะประกันคุณภาพของครูผู้สอนคือจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ
อือฮึ
แสดงว่าเป้าหมายของคุณครูผู้สอนคือเด็กบรรลุคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตรหรือมาตรฐานคุณภาพผู้เรียน
ค่ะ
ดังนั้นคุณครูต้องประกันคุณภาพว่าคุณครูสามารถจัดการเรียนรู้เพื่อไปสู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนก็คุณครูก็ต้องบริหารจัดการเรียนรู้บริหารจัดการชั้นเรียนตรวจสอบคุณภาพของการเรียนรู้อันนี้คือกลไกสำคัญของครูผู้สอน
อืม ค่ะ
ผมมองอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือหน่วยงานต้นสังกัด ต้นสังกัดจะเป็นกลไกสำคัญของการประกันคุณภาพตั้งแต่การเข้าไปช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงนิเทศกำกับติดตามอันนี้คือหน่วยงานของต้นสังกัด
ค่ะ อืม
ส่วนบุคลากรอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญผมมองเป็นหน่วยงานภายนอก
อืม
หน่วยงานภายนอกนี้จะมี2ส่วนส่วนหนึ่งคือสมศเองเพราะกลไกสำคัญของการประกันคุณภาพก็คือต้องมีการตรวจสอบหรือประเมินคุณภาพ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อสิ้นปีการศึกษาหรือสิ้นรอบของการประกันสมศจะเข้าไปติดตามไปตรวจสอบและประเมินคุณภาพเพื่อตรวจสอบคุณภาพตามที่โรงเรียนประกันคุณภาพของตัวเอง
อืม
กระบวนการประกันคุณภาพภายนอกก็จะเข้าไปส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญผมมองเป็นภาคีเครือข่ายชุมชนผู้ปกครองจะต้องเข้าไปสนับสนุนหรือช่วยเหลือเพื่อยกระดับคุณภาพอันนี้ผมมองในสองส่วนนะครับส่วนสุดท้ายมองในมิติของการประเมินภายนอกนะครับว่ากลไกสำคัญเพื่อไปยกนอกจากประเมินก็ต้องตรวจสอบและก็ต้องนำผลจากการตรวจสอบคุณภาพ
ค่ะ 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 ค่ะ
สะท้อนกลับไปที่โรงเรียนแล้วใช้ผลของการประเมินพัฒนาคุณภาพนะครับก็จะเป็นกลไกสำคัญ
สะท้อนค่ะ ค่ะ การประกันคุณภาพภายในอะค่ะและการประเมินคุณภาพภายนอกมีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะ อันนี้คือคนภายนอกอาจจะไม่เข้าใจอะค่ะ
เวลาทำประกันคุณภาพเนี่ยเราชอบแยกส่วนเพราะระบบมันไปให้แยกส่วนว่าประกันภายในกับประกันภายนอก
อือฮึ ค่ะ
ประกันภายในคือมองในมิติของตั้งแต่ควบคุมคุณภาพโดยใช้มาตรฐานเป็นตัวคุมคุณภาพแล้วจัดการคุณภาพให้ได้คุณภาพตามเป้าหมาย
ใช่ ค่ะ
สิ้นปีก็สะท้อนคุณภาพด้วยการตรวจสอบและประเมินคุณภาพโดยโรงเรียน
อืม
สมศ.มีหน้าที่เข้าไปประเมินคุณภาพแสดงว่าการจะทราบคุณภาพได้ก็ต้องมีมาตรฐานหรือเป้าหมายเป็นตัวสะท้อนคุณภาพดังนั้นความสำคัญเกี่ยวข้องอันที่หนึ่งก็คือระหว่างประเมินภายนอกกับประกันภายในคือมาตรฐาน
ค่ะ มาตรฐานนะคะ
ที่จะบ่งบอกคุณภาพของโรงเรียน จุดเปลี่ยนรอบนี้จะเห็นได้ว่าสมศ.เลยไม่มีการสร้างมาตรฐานเพื่อไปประเมินแต่ใช้มาตรฐานคุณภาพของโรงเรียนเป็นตัวบอกคุณภาพของโรงเรียน
ให้โรงเรียนกำหนดมาเอง
อันนี้อันหนึ่ง ใช่นะครับ
อ๋อค่ะ
อีกอันหนึ่งในเชิงของความสัมพันธ์ผมมองว่าระหว่างประกันภายในกับประกันภายนอก
ค่ะ
ตัวเชื่อมสำคัญคือการประเมินคุณภาพ ประกันภายใน ประเมินคุณภาพโดยโรงเรียนคือการประเมินตนเองเพื่อสะท้อนคุณภาพโรงเรียน
ค่ะ
ประกันภายนอกมีหน้าที่คือประเมินเหมือนกันดังนั้นการประเมินสองส่วนเนี่ยคือตัวเชื่อมที่จะบอกคุณภาพของโรงเรียนเพียงแต่ประกันภายในโรงเรียนมองตัวเองนั่นคือการประเมินตนเองประเมินภายนอกก็คือก็ไปประเมินแต่เป็นการมองในมิติของคนข้างนอกแล้วสองส่วนเนี่ยคือการยกระดับคุณภาพโดยใช้กระบวนการประกันคุณภาพนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางเราก็ต้องขอขอบคุณท่านดรวิษณุทรัพย์สมบัตินะคะผู้อำนวยการสำนักทดสอบทางการศึกษาเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะจะได้แก้ข้อสงสัยต่างๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะสัวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณคร บ
รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือ SAR หรือ SAR เป็นการสะท้อนภาพความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา ภายใต้บริบทของสถานศึกษา นำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ ส่งหน่วยงานต้นสังกัด เผยแพร่ต่อสาธารณชน และเตรียมรับการประเมินคุณภาพภายนอก สิ่งสำคัญหลังจากที่จัดทำรายงานการประเมินตนเอง และได้รับการประเมินภายนอกแล้ว ต้องนำข้อมูลจากการประเมินตนเองและข้อเสนอแนะ ไปใช้ปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป
ครับหลังจากที่เราได้ทราบแนวทางการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาตามกฏกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2561 ไปแล้วนะครับผมลำดับต่อไปครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจะขอเรียนเชิญท่านดร.วิษณุทรัพย์สมบัติผู้อำนวยการสำนักทดสอบทางการศึกษาเพื่อมา อธิบายชี้แจงแนวทางการดำเนินการการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาครับเรียนเชิญครับผม
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต ท่านศึกษานิเทศท่านผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ คุณครูผู้สอนรวมทั้งผู้รับชมทุกท่านนะครับผมเชื่อว่าประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองวัฒนาพรได้ ทำพิธีเปิดในการประชุมครั้งนี้นะครับดูวิดีทัศน์ไป2ชุดเรากำลังพูดเรื่องประกันคุณภาพนะครับถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยประกันคุณภาพจุดเริ่มต้นคือพ.ศ. 2542 นะครับปัจจุบัน 2563 ประกันภายใน concept คือทำทุกวันทำต่อเนื่องก็คือเป็นเรื่องภาระปกติเป็นบทบาทของผู้บริหารในเชิงบริหารจัดการบทบาทของครูในเชิงของการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานบทบาทของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษาร่วมกับโรงเรียนดังนั้นเราจะเห็นว่าถ้าพรบออก 42 มาคุณภาพเป็นคำคำหนึ่งที่เราพูดกันอย่างต่อเนื่อง อีกคำหนึ่งที่เราจะพูดกันตลอดคือคำว่ามาตรฐานเพราะมาตรฐานมันคือคำอธิบายของคุณภาพที่เกิดขึ้นดังนั้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยของการประกันคุณภาพประกันภายในทำมา 20 ปีถ้านับจาก 42 แต่ประกันภายนอกถ้านับจาก 42 ประกันภายนอกมีหน้าที่ประเมินคุณภาพดังนั้นการประเมินสมศ.จะมีบทบาทเข้าไปประเมิน5 ปี 1 ครั้งต่อ 1 โรงเรียนดังนั้นหน้าที่ของสมศ.คือประเมินตัวคุณภาพของโรงเรียน จุดเริ่มต้นที่สัมพันธ์กันผมจะบอกว่าคือคำว่ามาตรฐานกับคุณภาพเมื่อสักครู่นะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยตัวคุณภาพจะถูกปรับเปลี่ยนไปตามจุดเน้นตามสภาพบริบทแต่หนีไม่พ้นเรื่องคุณภาพของผู้เรียนในมิติของ คุณภาพในเชิงวิชาการคุณภาพในมิติทักษะกระบวนการคุณภาพในลักษณะของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน จุดเปลี่ยนครั้งที่แล้วที่มาตรฐานชาติมีการปรับเปลี่ยนกลายเป็นผลลัพธ์ของตัวผู้เรียนดังนั้นมาตรฐานชาติมีการปรับเปลี่ยนรอบที่4ของการทำประกันคุณภาพมาตรฐานของกระทรวงเลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็เหลือ3มาตรฐานแต่จุดต่างของ2ส่วนก็คือมาตรฐานชาติจะมองในมิติของผลลัพธ์การเรียนรู้แต่มาตรฐานการประกันคุณภาพภายในจะมองในมิติของ ผลลัพธ์การเรียนรู้คือมาตรฐานของผู้เรียน มาตรฐานการบริหารจัดการคือกระบวนการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มาตรฐานการจัดการเรียนการสอนคือหน้าที่ภาระความรับผิดชอบของครู ที่จะนำผู้เรียนไปสู่เป้าหมายก็คือมาตรฐานหลักสูตร มาตรฐานคุณภาพผู้เรียน ดังนั้นผมนำเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในมิติของเขต มิติของโรงเรียน คุณภาพยังคงต้องทำสมศ.ข่าวนโยบายออกมาสมศ.หยุดการประเมินภายนอก ก็ประกันก็ยังคงต้องทำแต่ถามว่าทำยังไง นั่นคือกระบวนการพัฒนาของโรงเรียนเพื่อไปสู่มาตรฐาน ผมนำเรียนในเบื้องต้นว่าจุดสำคัญตอนนี้นะครับเราใช้กฎกระทรวงการประกันพ.ศ. 2561 เป็นตัวกลไกขับเคลื่อนหรือแนวปฏิบัติของโรงเรียน ดังนั้นจะมีความสัมพันธ์หรือส่วนสำคัญองค์ประกอบสำคัญอยู่ประมาณ 4-5 ส่วน ส่วนที่ 1 ผมฝากเรื่องการทำมาตรฐานการศึกษาหรือมาตรฐานของสถานศึกษานะครับโรงเรียนต้องมีเป้าหมายมีมาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเลยต้องลุกขึ้นมาในเชิงบริหารจัดการการพัฒนามาตรฐานของสถานศึกษาเป็นส่วนสำคัญ ที่จะต้องครอบคลุมใน 3 มิติของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแล้วมาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียนก็ต้องมีความสัมพันธ์กับมาตรฐานหลักสูตร มีความสัมพันธ์กับมาตรฐานชาติ ซึ่งกระทรวงเองได้มีการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ และประกาศเป็นมาตรฐานขั้นพื้นฐาน ประเด็นที่ 2 หลายเขตหลายโรงเรียนถามว่าเมื่อสมศ.ไม่ประเมินคุณภาพภายนอก แล้วโรงเรียนกับเขตจะทำอย่างไรต่อ ผมนำเรียนว่าเรื่องมาตรฐานเรื่องคุณภาพเราไม่สามารถหยุดได้ นะครับต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่กระบวนการที่จะทำให้ได้มาตรฐานและเกิดคุณภาพเป็นหน้าที่ของต้นสังกัดที่ลงไปสนับสนุน เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่จะต้องมีแผนการยกระดับคุณภาพ เป็นหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาที่ต้องจัดทำแผนคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งแผนระยะยาว แผนระยะสั้นก็คือแผนรายปีนะครับสมศ.ไม่มาประเมินหน้าที่ของโรงเรียนก็ต้องประเมินตัวเอง ประเมินตนเอง แล้วเขียน SAR สะท้อนคุณภาพของโรงเรียนเมื่อสิ้นปีการศึกษา สมศ.ไม่มาประเมิน ผลประเมินออกมาไม่ดียังไง หน้าที่ของโรงเรียนใช้ผลการประเมินเพื่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา อันนี้คือต้องทำอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนถามต่ออีกว่าแล้วจะทำอย่างไรที่เรียกว่าทำประกัน เราคุยเรื่องประกันคุณภาพมาผมว่าไม่ต่ำกว่า 20 ปี เพราะผมทันตั้งแต่รอบที่ 1ช่วงแรกๆประกันเนี่ย concept ของเราคือประเมินคือประกัน จริงๆประเมินมันคือวิธีการหรือเงื่อนไขสุดท้ายของการทำประกัน ผมมองว่าประกันคือกระบวนการของผู้บริหาร กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูเพื่อให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานตามที่โรงเรียนกำหนด ดังนั้นหน้าที่ว่าทำยังไงคงไม่ใช่แค่ผู้บริหารลุกขึ้นมาแต่งตั้งคณะทำงานแล้วเรียกว่าทำประกัน ผู้บริหารให้ครูหรือผู้รับผิดชอบลุกขึ้นเตรียมเอกสารเพื่อรับการประเมิน มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการประกันภายนอก แต่จุดเริ่มต้นที่จะต้องทำประกัน ผมมองในทำยังไงให้โรงเรียนเข้าสู่มาตรฐานหรือเข้าสู่คุณภาพ ก็คือกระบวนการยกระดับคุณภาพของโรงเรียน ต้องมีแผน ต้องมีกิจกรรม ต้องมีโครงการต้องจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนด้วยรูปแบบและวิธีการต่างๆ ตามสภาพและบริบทที่เปลี่ยนไปนะครับ และประเด็นสุดท้ายที่ผมอาจจะฝากในช่วงแรกนะครับ ก็คือ ประกันจะเข้มแข็ง ประกันจะเป็นระบบและต่อเนื่อง ผมว่า mindset ของคนที่ทำประกันสำคัญมาก ความตระหนักการเห็นความสำคัญ การมีส่วนร่วม ผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ในช่วงถัดไปเนี่ยอยากให้ท่านได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐาน ซึ่งเป็นเป้าหมายของการประกันคุณภาพ อยากให้ท่านทราบเรื่องของแผน ซึ่งเป็นแผนขับเคลื่อนของโรงเรียน ที่จะนำโรงเรียนไปสู่คุณภาพและมาตรฐาน แล้วอยากให้ท่านทราบว่าช่วง 4 ปี 5 ปีต่อจากนี้ เพราะการประเมินภายนอกหยุดชะลอและมีการปฏิรูประบบประเมินและวางระบบของการประเมินรอบ 5 ประกันภายในไม่ได้มีเป็นรอบ 4 รอบ 5 แต่ประกันภายในเป็นรอบปีการศึกษาที่โรงเรียนจะต้องพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราต้องคุยกัน แล้วยุคสมัยนี้มีการปรับเปลี่ยน วิธีการจัดการเรียนการสอนเปลี่ยน เป้าหมายของผู้เรียนมีการปรับเปลี่ยนภายใต้บริบทที่เปลี่ยนไปนะครับก็ต้องมาดูว่ากระบวนการพัฒนาโรงเรียน กระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อไปสู่เป้าหมาย ทักษะ ICT การจัดการเรียนรู้ยุคใหม่ที่เกิดขึ้น บริบทที่เปลี่ยนไป ตรงนี้คือเงื่อนไขของการที่จะนำโรงเรียนไปสู่คุณภาพและมาตรฐานนะครับ ก็ขอนำเรียนท่านผู้บริหารท่านคุณครูผู้สอนเบื้องต้นนะครับในช่วงแรกเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ